สวัสดีครับ ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ เจอกันอีกแล้วฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้พาทุกท่านมาเอากล้านะครับ เอากล้า กล้าที่ผมมาเอาวันนี้คือครับตัวนี้ฮะ GN11 ครับ หรือ ซี พี ตองแปดนั่นเองนะครับ เป็นข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยนะครับ ไม่ไวแสงนะครับ ปลูกได้ตลอดปี เดี๋ยวมีทีมงานมาขนขึ้นรถ ดูทักษะการขนถ่ายกล้านะครับ มืออาชีพครับ ไม่ต้องไปถอนให้ปวดหลังนะครับ <laughs> จับโยนจับโยนนี่นะครับ โยนอย่างเดียวเลยนะฮะนี่ กล้านี้คือพร้อมดำนะฮะอายุ ยี่สิบ วันนะครับ GN11 หรือ ซี พี ตองแปดครับ เป็นเมล็ดพันธุ์หลักเลยนะฮะเมล็ดพันธุ์ เอฟ หนึ่ง นะครับจาก ซี พี โดยตรงนะครับ กระสอบสีแดง นะครับ เรื่องของแท้ไม่มีปัญหาครับ กล้า พันข้าวสองกระสอบครับ ได้กล้าประมาณสองร้อยกว่าแผ่นนิดๆครับสองร้อยแผ่นนะตีไปสองร้อยแผ่นแล้วกัน ก็ไปนาไปดำน่าจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่นะครับ กล้างามมากเลยครับ รากเยอะต้นเขียว ยาว